ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับประมาณตี 2ของวันที่ 23 ครับซึ่งก็คือตี 3ของวันผมกำลังอัดเสียงอยู่นี่แหละนะก็ได้มีการปล่อยอัปเดตใหม่ใน PTR นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆผมได้ฟังเจฟนะครับพูดถึงอัปเดตแล้วก็ความคิดของเขาว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่แล้วก็เขาตื่นเต้นแค่ไหนซึ่งพอผมดูแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเช่นกันเราจะมาคุยกันทีละประเด็นครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแต่ว่าคราวนี้ไม่มีการ buff หรือว่า nerf ใครนะครับ สำหรับประเด็นหลักๆครับของการอัปเดต PTR ครั้งนี้ก็คือระบบ Highlight อันใหม่นะครับเผื่อว่าใครจำไม่ได้นะครับระบบ Highlight นั้นมีมานานมากแล้วครับก็คือเวลาที่เราเล่นในแต่ละรอบนะครับแล้วมันก็จะมีคนที่ได้ Play of the Game ใช่ไหมซึ่งบางทีเนี่ยมันมีคนเล่นดีหลายคนแต่ว่า Play of the Game เนี่ยจะเลือกคนที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นหรือว่าในรอบนั้นๆนะครับมันก็ออกจะน่าเสียดายไปหน่อยถ้าหากว่าผลงานของคนอื่นเนี่ยไม่ได้ ถูกเอามาเก็บรักษาไว้นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ระบบน่าจะเก็บไฮไลท์ให้เราแบบ auto นะครับก็คือเหมือน Play of the Game นั่นแหละเก็บไว้ให้เป็น auto นะครับประมาณ 4 หรือ 5 อันนะครับแล้วถ้าหากว่าเราปิดเกมหรือว่าปิดคอมหรืออะไรอย่างเงี้ยไฮไลท์พวกนั้นจะหายไปนะครับจะไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ให้ แต่ว่าในอัปเดตใหม่ของ PTR เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันครับส่วนที่ 1 เลยก็คือ Today Top 5 นะครับก็จะเหมือนกับไฮไลท์อันเก่านั่นแหละนะก็คือจะจับเอา 5 อันที่ดีที่สุดเนี่ยมาวางเอาไว้ให้ครับแต่ว่าเวลาที่เราปิดคอมไปเนี่ยมันไม่ได้หายทันทีนะครับมันจะอยู่อย่างนั้นครับ 24 ชั่วโมง และถ้าหากว่ามีอันไหนที่ดีกว่านะครับก็จะขึ้นมาแทนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเล่นๆอยู่เนี่ยแล้วเกิดเกมเด้งจอฟ้าคอมดับไฟตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติแล้วเนี่ยไฮไลท์จะหายไปเลยแต่ว่านี้เนี่ยมันอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเรายังสามารถที่จะเปิดคอมกลับมาแล้วก็กลับมาบันทึกเก็บเอาไว้ดูเล่นได้ครับ ส่วนที่2ครับก็คือไฮไลท์ที่เราเลือกจะเก็บเอาไว้เองนะครับในช่วงเวลาของ Play of the Game นะเราสามารถกด F9 นะครับมันตั้งมาให้เป็น F9 นะน่าจะสามารถเปลี่ยนปุ่มได้นะครับถ้าเรากดครับ Play of the Game นั้นๆก็จะถูกบันทึกเอาไว้ครับและส่วนที่เจ๋งที่สุดเลยคือส่วนที่3นะครับของหน้าไฮไลท์นี้นะครับก็คือหลังจากที่เราทำการบันทึกไว้แล้วครับไม่ว่าจะเป็น Top 5 หรือว่าจะเป็นแบบที่เรา Capture เอาไว้เองนะครับเราจะสามารถเลือก Render ออกมาได้อีกทีหนึ่งสมมุติว่าผมเนี่ย ตั้ง texture เอาไว้ตอนเล่นนะครับเป็น low นะครับผมสามารถปรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความชัดของภาพครับ frame rate ของ Play of the Game นั้นๆนะครับแล้วก็สามารถตั้ง option ได้ด้วยครับว่าอยากจะให้มี UI ขึ้นมาบนหน้าจอไหมหรือว่าอยากจะได้เป็นหน้าจอของเกมเพียวๆเลยก็ยังได้ครับ ส่วนต่อมาครับที่มีการปรับใน PTR ก็คือส่วนของเกมเบราว์เซอร์นะครับหรือถ้าว่ากันง่ายๆคือระบบในการตั้งห้องนั่นเองแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นพวก Custom Game ที่อยู่ใน Arcade นั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนจะเอามาทำให้มันดูเป็นทางการมากขึ้นครับ ต่อมาครับในส่วนที่ 3 ที่มีการปรับครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาระยะยาวพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับที่มีผู้เล่นหลายคนนะครับท้วงทาง Blizzard แล้วก็มีการทำคลิปออกมามากมายครับว่า Loot Box ของ Blizzard ที่ทำออกมาในเกม Overwatch เนี่ยมันแฟร์หรือเปล่าทำไมมันซ้ำเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วเขาก็ไม่พอใจกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Overwatch ก็ได้ทำการปรับนะครับ rate ในการได้ไอเทมนะครับซึ่งไม่เชิงว่าเป็น rate ในการได้ไอเทมให้มากขึ้นหรืออะไรอย่างนั้นแต่ว่าโอกาสที่จะได้ซ้ำนั้นมีน้อยลงมากนะครับแต่ถ้าหากว่ายังคงได้ซ้ำอยู่ถึงแม้ว่ามันจะโอกาสได้ซ้ำน้อยมากก็ตามนะครับก็จะได้เงินมากขึ้นกว่าที่เมื่อก่อนเคยได้ด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่ผมลองแล้วครับผมลองเปิด5กล่องซึ่ง5กล่องนี้ มีการให้ฟรีใน PTR ไม่เกี่ยวข้องกับเซิร์ฟหลักอะไรเลยนะครับให้ลองเปิดดูว่าโอกาสมันมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับผมพบว่าแม้แต่คนที่เกลือสุดๆอย่างผมเนี่ยความเกลือของผมยังไม่สามารถทะลุอัลกอริทึมที่ทาง Overwatch เขียนเอาไว้ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการปรับตรงนี้มีผลเยอะทีเดียวนะครับ และก็ส่วนสุดท้ายครับที่ผมได้ยินว่ามีการปรับนะก็คือ Crosshair หรือว่าเป้าเล็งนั่นเองนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีขึ้นด้วยครับ ครบนะครับอัปเดตทั้งหมดของ PTR ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็น PTR ต้องรอดูว่าพอเข้าเซิร์ฟจริงแล้วอัตรา loot box จะมีการปรับอะไรบ้างไหมนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามันดูค่อนข้างโอเคละน่าจะเข้ามาทั้งอย่างนั้นเลยนะครับสุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ครับผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมายอย่าลืมแวะอุดหนุนกันครับลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปนะครับและหากว่าไปที่ร้านแล้วยังไม่เจอเกมที่ต้องการครับเพื่อนๆสามารถซื้อเป็น wallet แล้วนำไปซื้อเกมบน Steam เองได้ครับซึ่งวิธีการนี้หากว่าเล่นแล้วไม่ชอบเพื่อนๆสามารถทำการ refund เพื่อขอคืนเงินและไปซื้อเกมอื่นต่อได้อีกด้วยส่วนเพื่อนๆคนไหนครับที่มีอะไรอยากจะสอบถามผมเพิ่มเติมหรือถ้าใครอยากบอกอะไรให้ผมรู้ครับก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ